แนะนำก่อนเนาะ
ครับผมหนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับมาแนะนำคือการเตรียมงานนะครับบวงสรวงองค์ปู่วันที่สิบ ธันวา
ครับ
นะครับ คือที่เห็นอยู่ข้างๆผมก็คือหมวดแก้ว นะครับเดินทางมาจากลพบุรีมาเซ็นสัญญานะครับว่าจ้างพลุ ครับโดยมีคุณณัฐกมลผู้ซ้อนนะครับหรือคุณเตอร์
ครับ
นะครับเป็นเจ้าภาพให้ พูดไว้เหมือนปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันจุดวันแรกว่า ปีนี้เพิ่มให้อีกเท่าตัว
อืม
ก็คือปีที่แล้วห้าหมื่น นะครับปีนี้เพิ่มให้เป็นแสนหนึ่ง ครับส่วนรายละเอียดนะครับการขออนุญาตเราไปขออนุญาตถ้าเราจุดได้ก็ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่า ถ้าทางการไม่ให้จุดเราก็ไม่จุดถ้าทางการอนุญาตเราก็จุดปกตินะครับแล้วก็จะยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิม นะครับผมมีความเชื่อมั่นนะครับกับทีมงานของหมวด นะครับที่คือ ทำอาชีพนี้โดยตรงแล้วก็ผูกพันอยู่กับเรื่องเรื่องพลุ
ครับ
นะครับก็เลยปีนี้ก็เลยประสานไปนะครับว่าวันนี้เดินทางมานะครับเพื่อเราจะได้เตรียมงานให้พร้อมแต่เนิ่นๆนะครับทุกอย่างก็จะจะสัญญาเซ็นสัญญากันหมดทุกทุกอย่าง
ครับ
นะครับจะได้ถามหมดไหมครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยห้าหมื่น
ครับ
อันนี้คือเพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
เพื่อดีเข้าตัว
จากผู้ใหญ่ใจดีคุณณัฐกมล
พุทธสอน
ผู้สอนคนเดิม
ครับ
โอ้น่ารักมากเลยขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะ
อืม
แล้วจะจุดคืนวันที่สิบใช่ไหมฮะ
คืนวันที่สิบ
อ๋อครับผม
โดยประมาณนะประมาณสองทุ่ม
ครับ
โดยประมาณก็คือสองทุ่มถ้าจุดหัวค่ำไปเนี่ย มันจะไม่สวยเหมือนตอนดึกๆเลยเนาะ
ครับ
สองทุ่มใช้เวลาจุดประมาณ สิบห้านาทีนะไม่นานนะเพราะว่าถ้าถ้าเว้นระยะห่างเนี่ยมันจะไม่สวย
โอ้ถือว่านาน อืมอืม อ่า
ถ้ามันปุ้ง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 เนี่ยมันจะสวย
อ่า
นะครับก็หลายหลายร้อยนัดนะ
ครับ
หลายร้อยนัดครับแล้วก็เรามีความเชื่อมั่นว่าปีที่แล้วสวยไหมครับ
ครับ สวยมาก
สวยมาก
ฮือฮากันใหญ่เลย
ปีนี้สวยกว่าขึ้นอีกเท่าตัว
สวยกว่าเดิมอีกเท่าตัว
ใช่ ยิ่งใหญ่นะครับสัญญาเซ็นเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับมามาให้ เอฟ ซี นะครับให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับโดยพร้อมกันครับคือสัญญาคนละฉบับ
ครับ
และส่วนของผมที่หนากว่าเพราะว่าจะต้องไปขออนุญาตทางอำเภอด้วยแล้วก็ส่งให้กับทางวิทยุการบินด้วย
ครับผม อื
นะครับเพราะว่าต้องต้องต้องขออนุญาตให้หมดเลย
ม ขออนุญาตให้ถูกต้องทุกอย่างเลย
ถูกต้องทุกอย่างครับ
ครับ
ครับสบายใจได้นะ เอฟ ซี นะว่าเออนั่นได้ไหมเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้ทำนะ
ครับ อืมอืม
ก็สบายใจได้ครับถ้าจุดได้ก็จุด
ครับ ครับ
จุดไม่ได้ก็ไม่จุด
ครับ
อ่าแล้วแต่ทางการ
ครับผม
นะครับประมาณนี้ครับ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนเป็นพยานให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะดูที่มีใบขออนุญาตไหม
อันใหญ่ไม่มี
มันจะเคยมันจะเคยมีอยู่มันน่าน่าจะมีของอะไรนี้อยู่น่าจะอยู่ด้านหลัง
อันใหญ่ แป๊บนึงนะ อันนี้ก็มี นี่
อันนั้นไม่เป็นไรส่งให้ผมทีหลัง
มีมีมีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับ
แยก อันนี้แยก
อันนี้เก็บไว้ก็เป็นตัวอย่างไว้ถ่ายก็ได้ครับ
กี่ฉบับ
โอเค อันนี้นี่ตาเราเขียนเลย เขียนนั่นแหละเขียนเลยก็ได้ ใช่ไหมครับใช่
แบบนี้
ใช่คล้ายคล้ายคล้ายๆกันไหมครับ
ครับครับ คล้ายๆกันมันก็มีแบบนี้แหละครับแต่ว่า
งั้นเราก็ลงขนาด ลงขนาด
เอาลงเอาลงขนาดไป
เห็นไม่ได้จริง นี่ไปสามนิ้ว
อ่าพูดสามนิ้ว ตาเราเราเขียนตรงนี้ว่าผู้ ผู้แล้วก็ดำไว้เขียนไงมั้งเคยเคยเคยเขียนนะ แล้วก็เอาสามนิ้วกับสี่นิ้วนะ
ครับทีหลังไม่เกินกัน
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้ว
เอาสามนิ้วก่อนดิ
สามนิ้วกับสี่นิ้ว
เส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางตัดไปเอาน้ำหนักก่อน น้ำหนักร้อยแปดสิบกรัมกับสองร้อยสองร้อยกรัม คือร้อยแปดสิบกรัมกับสองร้อยกรัมคือพยาน ร้อยแปดสิบ สองร้อยกรัม เขียนเป็นได้ผู้ผู้ผู้นี่ได้มาจากบริษัท
และสามนิ้วสี่นิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาสามนิ้วกับสี่นิ้ว
อ่าขนาดสามนิ้วหนึ่งร้อยนัด
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
แหละจากบริษัทไหนเนี่ยแหละเขาเขาเขาจะต้องระบุไว้ก่อน
อ่า ใช่ครับเพราะนี่เขาจะคีนจนถึงนั้นหมดเลยครับตอนนี้เราเรามีเอาของจริงเราไม่กลัวเดี๋ยวนี้ของจริง สี่นิ้ว
กี่นะ
อ่าจำนวนหนึ่ง อย่างละหนึ่งร้อยนัดรวมรวมไหมมันรวมไหมล่ะจำนวนทั้งหมดสองทั้งหมดเหรอหรือจะเขียนยังไงดี
จำนวนทั้งหมด
จำนวนจำนวนสองร้อยนัด
หนึ่งร้อย
ก็ดู
เป็นวงวงวง
ขอโทษนะครับ
ครับ
ร้อยร้อยห้าสิบนัด ร้อยห้าสิบนัด สามนิ้วหนึ่งร้อยนัดแล้วก็สี่นิ้วห้าสิบนัด
ยิงแล้ว
ร้อยห้าสิบนัดอ่า อ่า แล้วก็เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หนึ่งจุดสองนิ้วจำนวน
พี ที Mix Oil หนึ่งบวกหนึ่งจ่ายเงินแล้ว
อะไรนะ
แล้วก็เอฟเฟกต์ ขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วจำนวนสองร้อยนัด น้ำหนักน้ำหนักแค่สามกรัมน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักห้ากรัมก็ได้ตัวนี้เขียนต่ออีกทีก็ได้ สามนิ้วสี่นิ้วและเขียนเข้าไปและด้วยเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ หนึ่งขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้ว ขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้ว
เดือดตัว
อ่า เอฟเฟกต์หนักเขียนข้างบนเลยเอฟเฟกต์หนักสามห้ากรัมเขียนข้างบนไว้เอฟเฟกต์หนักเขาก็จะรู้ เขียนข้างบนนี่คือเอฟเฟกต์หนัก
อืม ตัว
มาข้างหน้ามันไม่พอสิ น้ำหนักเอฟเฟกต์ก็ได้อันนี้
เท่าไหร่
ห้ากรัม อ่า จำนวนจำนวนสองอ่าไม่ต้องลงจำนวนด้วยจำนวนจำนวนเอฟเฟกต์
ห้า อ่าน
อ่า เอฟเฟกต์ ก็ใส่ไอ้ฟอฟันกอไก่
อืมอืมกว่า
จำนวนอะไรนะจำนวน สองร้อยนัดสองร้อยสองร้อยสองร้อยแท่ง
สองร้อย
สองร้อยแท่ง แค่นั้นจบแล้ว แล้วก็
ขึ้นใต้น้ำบริษัท
บริษัท
ร้อยอ่ะ